โอ้ยโจกระทำข่อย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มา
เป็นตลาย
อัปเดต ร้านทุเรียนร้านธัญรัตน์ผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับผม มาเจอร้านนี้นะครับผม
คนหลาย
ร้านแทบแตกนะครับทุกคน นี่แหละ ถ้าลูกค้าเลือกเองมันก็จะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ ส่วนมากทางที่ดีให้แม่ค้าหาเนื้อให้นะครับ ต้องเอาเนื้อที่เรากินอ่ะ ดีที่สุดนะครับ
อย่าตกจะนั่งกินไปด้วย
ระวังด้วยครับขวมัน
ว่า จับดีๆกับว่ายิบหน่อยๆแม่
อ๋อ
รุดมาใส่หมูเขานี่มันสิโดน
ครับ อืม
ยังยัง
โอ้ยจากโลปลาจากโลของปลา
สองครึ่ง
สองโลครึ่ง
ตัวอร่อย
แต่มีดเพิ่นคมครับ ร้านแตก
เลยสดไปเลย
แมนครับผม อีกแล้วโอ้ว่าธรรมดา ต้องจองนะครับนี่เห็นไหม วันนี้มาเจอ เอฟ ซี นะเนี่ย ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับผม โอ้นี่ป๋าได้แล้วบอกครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับป๋าขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี คึกคักครับ บรรยากาศ อะไรจะขนาดนั้นดูดู มันหลายแหงครับ เอ้ย
แลกมือหน่อยเสื้อดำแลกมือหน่อย แลกมือหน่อย อ๋อ ถ้าสองร้อยอ่ะ ยืดเลยเด็ดถึงสองทุ่มเลยเด็ดห้า ตามนั้นแหละ เดี๋ยวพี่รอได้ถึงห้าทุ่มอ่ะ เอาจริงเหรอ ห้าทุ่มไปเลย
อันนี้เป็นเนื้ออันนี้แปดสิบบาทพี่กินได้อีกสองวันพี่ ใช่ครับถ้าโลละร้อยกินได้เลย นี่พี่
อันนี้ดิบครับ แปดสิบนี่ดิบ สองถึงสามวันกินได้ แต่ถ้าหนึ่งร้อยกินได้เลย อ่าครับผม นี่แหละ
ร้อยกินได้เลย
อะไรไหมหนูอะไรครับมีบัตรคิว
เดี๋ยวต่อคิวตรงนู้นเลยครับ
ต่อคิว
ต่อคิวต่อคิวตรงนู้นเลย
ใช้สมองจำคิวแล้ว
ได้
บัตรคิวอยู่ไหน
นี่นี่เอาเดี๋ยวให้พี่ผู้เฮียพี่ผู้ชายนี่ปอกให้ก็ได้เนี่ย สองแถวสองแถวนะครับ
ครับผมเขาเป็นกันเลย
อ่า ฝั่งนี้ปอกสามคน นี่นี่มาต่อตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวคิวต่อไปเลยครับเนี่ย
รอบัตรคิว
ถ้าถ้าลูกค้าเลือกเองก็จะวุ่นวายนิดนึง แต่ถ้าพ่อค้าเคาะให้ก็จะแป๊บเดียว จริง
เขาเขาขอปอกเลยแหละ ไม่งั้นคนอื่นเขารอคิวเขาก็จะว่าง
อ๋อใช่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  โอ้โหร้านแทบแตกนะ แกะปอกสามคนแป๊บเดียวครับ
ลูกหนึ่งตกสิบห้านาที ถ้าผมปอกก็ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง อันนี้มือ มือเคาะเนื้อ
คนช่างเขาไม่
นู่นครับด้านนอกเลยครับลูกดิบ เนี่ยก็จะคึกคัก ใช่ ราคานี่เองใช่ไหมครับ อันนี้หมดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้คันที่สองนะครับเนี่ย
ไม่ใช่แต่ว่า ก็งงว่าทำไมต้องมาแปดสิบ
ครับ
ได้ไหม ไอ้เอาหน้าบอก
อ๋อขอบคุณครับผม เนี่ย มือน้ำ แจกน้ำเย็นได้เป่าน้ำเย็นแล้ว แปดสิบเลือกได้
แปดสิบเลือกเลยนะเลือกใส่ถุงไป
นี่ อ่า ใช่ครับ นี่ลูกค้าประจำกินเนื้อนี้ครับ
เรางงอะวันเนี้ย เห็นคนสุดยอดเลย
พี่ลูกไหนอ่ะ
จองลูกสวยๆไง
ของพี่ป่ะ
ยังยังยังครับ
เขาบอกว่ายังไม่
แปดสิบครับ
โอ้คนเยอะเลย
ครับ ดูดิ ก็จะม่วนนุยปุ้ยสนุกสนานกันนะครับ เป็น
อันนี้กี่วัน
อ่า
มาใหม่สองวัน
สองถึงสามวันครับ
เฮ้ยจริงเหรอ วันอังคารอ่ะได้อยู่ป่ะ ก็มาตั้งแต่สามโมงในตลาดได้มาแม่ก่อนนะ
อันนี้โลอันนี้โลแปดสิบพี่ อันนี้ยังไม่สุกนะอันนี้รออีกสองวัน
เนี่ยแกพูดอะเขารู้เวลา
ใช่ครับเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าถ้ากินเลยก็โลละร้อยพี่โลละร้อยตัวนี้ไม่ได้มี นี่ตัดเสร็จแล้วครับ
โอ้
เอาง่ายๆมาแค่ไหนก็คือเอาว่าเราอยาก ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่ เออ แป๊บเดียวครับ
ใช่ใช่
ปอกสามคนนะแป๊บเดียวครับ รอไม่นานครับ แป๊บเดียว ขอให้ได้เนื้อก่อน ดูเลย เอาครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนนะครับผม ร้านธัญญารัตน์ผลไม้สดตามฤดูกาลนะผมพิกัดนะครับ ตลาดแม่สบายทองนะผม ปักหมุดปัก จี พี เอส มาเลยนะครับ มีขายทุกวันนะครับผมทุเรียนหมอนทองนะผมคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ